เหตุการณ์บังเอิญหรือว่า synchronicity ฮะน้องคนนี้บอกว่าหนูกำลังสับสนพอดีมีพวกเพื่อนหนูเนี่ยเขาชอบ toxic หนูและหนูก็มาเจอคลิปพี่นะครับผมจะบอกให้อย่างนี้เหตุการณ์บังเอิญหรือว่าดวงจิตที่ตื่นรู้เนี่ยเราจะสื่อถึงกันนะครับก็คือเทวดาประจำตัวหรือจักรวาลเขาจะมีเหตุการณ์ที่แปลกๆก็คือป้ายโฆษณาเลขซ้ำหรือว่าเลขเวลาแบบนี้ซึ่งมันบังเอิญเราเห็นพอดีนะฮะ หรือว่าจะเป็นตัวเรียงแบบนี้ หนึ่ง สี่ สอง สามมันก็คือการเรียงการเดินทางที่ถูกต้องของจักรวาลหรือสี่ความฝันที่แม่นยำห้าเดจาวูหกคือคนที่พูดกันเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานใหม่ที่เรากำลังจะไปที่เรากำลังคิดอยู่นั่นก็คือจิตเราสื่อไปแล้วเขาก็พูดขึ้นมาพอดีนั่นก็คือ synchronicity พิมพ์เขียวของจักรวาลนั่นเองนะครับเนี่ยแต่ผมจะมาพูดจะทำยังไงให้มั่งคั่งแบบที่บางคนนะครับผมเข้าใจเลยว่าเรื่องเงินก็อยากจะบริจาคนะแต่ก็ต้องเก็บไว้ใช้ถูกต้องปะ จักรวาลไม่ได้ยากขนาดนั้นสิ่งไหนที่เราทำแล้วรู้สึกขัดกับใจตัวเองทำให้ตัวเองเป็นทุกข์อย่าทำไม่จำเป็นต้องบริจาคเงินให้ความคิดหนึ่งให้เวลาสองให้ความรักสามให้ความสุขสี่ให้เวลาห้านี่ห้าอย่างนะครับแค่นี้ก็ทำให้คุณมั่งคั่งได้แล้วบางทีที่เราได้ยินมาว่าเฮ้ยเราต้องสวมตัวเป็นคนรวยนะต้องแบบว่าสวมตัวเป็นคนแบบว่ามั่งคั่งนะแค่นี้ก็มั่งคั่งแล้วครับมันอยู่ที่แนวคิดนะครับว่าแบบไหนเนี่ยเราให้ได้การให้ด้วยเวลาเนี่ยเวลาซื้อได้ไหมเวลาโคตรแพงซื้อไม่ได้ความสุขให้ได้ให้เสียงหัวเราะความคิดให้ได้เหมือนแบบนี้ที่ผมให้ไปทุกอย่างอยู่ในกฎ infinity เลขแปดของจักรวาลครับการหมุนเวียนสวมความมั่งคั่งบางคนอยากสวมแต่เงินไม่มียิ่งสวมความมั่งคั่งเท่าไหร่ยิ่งจ่ายเงินเท่าไหร่เราก็ยิ่งเป็นทุกข์แต่จริงๆอ่ะเรามีแค่มีสิ่งเหล่านี้ก็มั่งคั่งแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกมั่งคั่งจากภายในบอกออกมาจากภายใน ให้ภายในสะท้อนออกมาจากภายนอกถูกต้องไหมครับสิ่งที่ใครเคยได้ยินมา เฮ้ยจะออกจากภายในยังไงวะนี่แหละฮะเวลาความคิดความสุขความรักเงินมีให้ได้มีร้อยห้าสิบมีพันให้ร้อยมีหมื่นให้พันก็ยังเหลือนั่นก็คือความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่คุณต้องไปบริจาคจนตัวคุณเองอ่ะไม่รักตัวเองอันนั้นก็คือการแย้งกับจักรวาลหรือการที่เราไม่เคารพตัวเองสิ่งไหนที่คุณทำแล้วไม่เคารพตัวเองสิ่งนั้นก็คือไม่เคารพเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณอันไหนที่ทำแล้วสอดคล้องทำไปอันไหนที่ทำแล้วไม่สอดคล้องอย่าทำนี่คือช่องของผมทำเมื่อต้นปีที่ผ่านมา นี่ฮะ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณช่องนี้ทำคลิปไม่กี่ชั่วโมงอะฮะวันหนึ่งนี่เยอะนะได้เยอะเลยอะจริงๆคือแบบอยากไปเที่ยวไหนก็ไปมันอยู่ที่ว่าเราศึกษาเรียนรู้แล้วลงมือทำหรือเปล่าทำอะไรที่มันสอดคล้องกับชีวิตของคุณคุณต้องการชีวิตแบบไหนกฎแรงดึงดูดก็แค่เอาบทสรุปตรงนั้นมาคุยว่าความฝันของคุณต้องการอะไรคุณอยากใช้ชีวิตแบบไหนชีวิตที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันตอบโจทย์ชีวิตของคุณหรือเปล่ากฎแรงดึงดูดไม่ได้ยากครับส่วนเข้าทีต้าหรืออัลฟาก็แค่นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจ เหมือนที่เขาทำกันทั่วโลกนะฮะ ง่ายๆ อย่าคิดให้มันยาก ถ้าคิดว่ามันยากมันจะยาก คิดว่ามันง่าย มันก็จะง่าย แค่นี้เองครับกฎแรงดึงดูดขอบคุณครับ